แบบไม่ละสายตาเลยนะ ผมไม่มั่นใจว่า ในลึกๆเขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งผมได้พูดทักเขาไปก็เพื่อที่จะลดคลายความ สิ่งที่เขามองอ่ะทำให้เขาเย็นลง
นี่ก็คือคำตอบของลุงพลค่ะ
ครับ
ว่าทำไมถึงถามพ่อของน้องชมพู่แบบนั้น
อืม
ส่วนป้าแตนค่ะทีมข่าวก็ถามนะคะว่าป้าแตนเห็นไหม ช่วงที่ลุงพล กับพ่อของน้องชมพู่คุยกันป้าแตนแรกแล้ว
ครับ
ว่าพ่อน้องชมพู่มองลุงพลอยู่นานมาก แต่ก็ไม่คิดว่าลุงพลจะทักไปแบบนั้น
เมื่อกี้เรานั่งข้างล่างเราก็เห็นใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าสายตามันเป็นยังไง
ใช่
ตอนนั้นเราวินาทีนั้นที่เราเห็นนะเขามอง
เห็นด้วยเหรอเราอ่ะ
ผมนั่งอยู่หน้าสุดเลย
ป้าก็บอกไม่ถูกนะ แต่ป้าก็บอกก็รู้แค่ว่า ถ้าความจริงมันกระจ่างแล้วลุงไม่ได้ทำอะไรนะ เขาคงจะรู้สึกของเขาเองแหละป้าเห็นตั้งแต่ป้ามานั่งตอนแรกป้าก็ไม่คิดว่าลุงจะถามหรอกแต่คงจะนานสักพักหนึ่งลุงก็เลยอดไม่ได้ถึงถาม แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่เคลียร์เขาก็มีโอกาสที่จะคิดได้อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเริ่ม
หมายความว่าเขาไม่ดื่มน้ำสาบานเขาจะฆ่าน้องชมพู่นะคือตาอยากให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อกันเพราะตามั่นใจว่าคนในครอบครัว ไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่ ไม่ได้อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปฆ่าบนเขาเหล็กไฟ
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้ำ
ก็มันก็เย็นดีก็
มันก็จะทะเลาะวันนี้จะถูกกันพรุ่งนี้ก็มันก็ไม่ได้มันก็ต้องใช้เวลา
ยายเชื่อไหมว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันได้
ก็ถ้า อยู่ด้วยกันถ้า หนึ่งคดีของน้องชมพู่จบมันก็ยังมีเวลา
พูด ชัดตลอด ไม่มีประโยคไหนยกเว้นครับ
เราก็ไม่ได้ฆ่านะเราก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวล
นี่นะคะก็คือความรู้สึกของแต่ละคนนะคะ
ครับ
หลังจากทำพิธีสาบานร่วมกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างแต่สำคัญเลยก็คือลุงพลนะคะที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะว่ามีบางประโยคบางช่วงบางตอนตามคำสาบานที่ตาชาญได้กล่าวนำเนี่ยนะคะเหมือนกับลุงพลอาจจะพูดตามไม่ทัน
ครับ
เราก็เลยไปถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
เออ
ลุงพลก็เลยบอกว่าก็คือลุงพลน่ะมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าก็เลยอยากจะแยกตัวมาสาบานแบบเดียวๆนี่ค่ะลุงพลเขาเตรียมมา ลุงพลบอกนี่ไงผมก็แยกมาสาบานแบบเดี่ยวๆเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วและคำสาบานที่ร่างมาเองไม่ใช่ที่ตาชาญร่างมาก็ละเอียดด้วย ส่วนคำถามที่ว่า แล้วทำไม ปักธูปกลับหัว นี่นะคะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้เคล็ดไม่ใช่กลับคำสาบาน ป้าแตนค่ะวันนี้ก็คุยกับแม่ของน้องชมพู่นะคะป้าแตนบอกป้าแตนก็คุยนะก็ทักนะว่าทำไมใส่รองเท้าบูทมา แม่น้องชมพู่ก็ตอบ
อืม
บอกว่ากลัวลื่น
ครับ
ส่วนที่ลุงพลชำเลืองมองคำสาบานในมือของตาชาญนะคะ
ครับ
คำตอบก็คือลุงพลบอกว่าที่ชำเลืองมองอะนะ ก็ไม่รู้ว่าตาชาญเขียนอะไรมาไงก็ชำเลืองมองดู
จังหวะช่วงหนึ่งลุงเนี่ย ชำเลืองไปดู โพยกระดาษ ด้วย
ไม่เราไม่ได้ดูหรอกว่าคำที่พ่อเขียนไว้นะมันไปเขียนว่ายังไงเราไม่ได้ดูไงเพราะว่าเพื่อนไม่ได้เอามาให้ดูไม่ต้องเขียนด้วยป้าว่า พูดออกมาเลยนะพูดพร้อมๆกันเนี่ย ทุกคนมันเสียงดังฟังชัดกันมาเอามาจากรูทวารกันหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือพูดแค่ผ่านๆก็ได้มานั่งเป็นครอบครัวแต่ก็เห็นมันก็เหมือนเดิมมาแหละ มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจว่า จะเปิดรับกับไอ้เรื่องพวกนี้มากแค่ไหนนะ
พอตาก็ผมบอกว่าเอาให้มัน ต้องมีประโยคแบบนี้ครับ ต้องให้ผมนะทำตามพ่อตา แล้วถ้าพ่อตาผมทำไม่ถูกล่ะ ผมต้องทำตามไหมผมก็ไม่แน่ใจว่าในใจลึกๆพ่อชมพู่เขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งการมองแบบ มองหน้าของผมเนี่ยแบบไม่ละสายตาเลยนะ ผมไม่มั่นใจว่า ในลึกๆเขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งผมได้พูดทักเขาไปก็เพื่อที่จะลดคลายความ สิ่งที่เขามองอ่ะทำให้เขาเย็นลงการแก้เคล็ดบางอย่างแค่นั้นเองที่ทำ
แก้เคล็ดยังไงครับผม
ก็เคล็ดสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วปุ๊บ สิ่งที่เราเชื่อมันจะสำลิดผลแบบผมเนี่ยให้ทุกคนพูดแบบผมเนี่ยพูดทีละคนเนี่ย ผมก็บอกแล้วให้พูดทีละคน แล้วทำไมไม่พูดทีละคนกันล่ะ
นี่ค่ะคือลุงพลตอบชัดทุกประเด็นเลยนะคะประเด็นแรกที่ว่าทำไมกล่าวคำสาบานตามตาชาญแล้วบางช่วงบางตอนเหมือนกับลุงพลกล่าวไม่ทันหรือว่าไม่ได้กล่าว
ครับ อืม
ลุงพลก็บอกว่าก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยากจะให้กล่าวคำสาบานแบบทีละคน
อ่า
แล้วลุงพลก็เตรียมคำสาบานของตัวเองมาลุงพลก็พูดในลักษณะที่ว่าก็ถ้าตาชาญทำมาแบบไม่ถูกต้องครบถ้วนก็จะต้องไปตามเหรอของลุงพลถูกต้องครบถ้วน2เรื่องของการปักธูปกลับหัวเนี่ยคุณผู้ชมถามกันเยอะลุงพลก็ตอบนะคะลุงพลบอกว่าเป็นการแก้เคล็ด
ครับ อืม เออ แก้เคล็ดนะ
แก้เคล็ดตามความเชื่อของลุงพล
ครับ
นี่ค่ะส่วนเรื่องที่ว่าทำไมต้องแยกมาสาบานเองคนเดียวลุงพลก็บอกว่าก็อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม ครับ
แล้วที่ชำเลืองมองคำสาบานของตาชาญอยู่ตลอดเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าตาชาญเขียนอะไรมาบ้างในคำกล่าวสาบาน
อืม
แต่สุดท้ายลุงพลบอกว่าก็นี่ไงก็แล้วพ่อของน้องชมพู่อ่ะมองหน้าผมอยู่ตั้งนานเนี่ยก็เลยถามไปว่ามองหน้าทำไมพ่อของน้องชมพู่ก็เลยบอกแบบนี้นะคะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยรอวันนี้มานานมาก
ครับ ครับ
ที่จะได้ทำพิธีสาบานร่วมกันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ พ่อของน้องชมพู่บอกว่าลองสังเกตดูสิผมกล่าวคำสาบานทุกคำไม่มีตกหล่นไม่จำเป็นต้องแยกไปสาบานคนเดียวหรือว่าไปสาบานที่อื่นอย่างที่ลุงพลร้องขอ
ครับ
ส่วนที่ลุงพลอยากจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ความเชื่อของลุงพลนะคะพอถามถึงช่วงที่ มองหน้ากันอะไรแบบเนี้ย พ่อของน้องชมพู่บอกว่าก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีจังหวะที่ลุงพลเหมือนกับพูดเสียงดังกับตาชาญเนี่ยค่ะลุงพล เหมือนกับมีบางช่วงอะนะพ่อของน้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้ก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นเหมือนกัน พ่อของน้องชมพู่บอกว่าส่วนตัวคือนับถือพ่อตาแม่ยายเหมือนพ่อแม่แท้ๆนะคะไม่เคยเถียงเลยนะคะสักครั้งเดียว แม่ของน้องชมพู่ก็บอกเหมือนกันบอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปสาบานที่วัดพระแก้วหรือที่อื่นเพราะว่าคนที่บ้านกกอกทุกคนนับถือสถานที่แห่งนี้ที่วัดถ้ำภูผาแอกไม่จำเป็นต้องไปที่อื่นถึงจะสาบานร้อยวัดถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับใครไม่ได้อยู่ดี
ไม่มีใครที่กล้าขึ้นมาล้อเล่นบนนี้มาบังคับแม่ได้ ถึงจะสาบานร้อยวัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่บอกลูก ก็ควรจะเชื่อฟังพ่อกับแม่ ครับ แต่พ่อตานี่ผมก็นับถือเหมือนพ่อผมแท้ๆแล้วก็แม่ยายก็ผมก็นับถือเหมือนแม่ผมแท้ๆผมมาอยู่นี่เป็นเขย ยังไม่เคยเถียง พ่อตากับแม่ยายสักครั้งเรามาอยู่บ้านของเขาแล้วเรา มาเหมือนเปรียบเหมือนมาเป็นลูกของเขาแท้ๆเลย ครับ ต้องให้เกียรติครับ
คุณผู้ชมคะระหว่างที่รอการทำ